คันนี้เขาเรียกว่าสวยใสไร้ตำหนิ
สวยใสไร้ตำหนิ
ยังไงอ่ะ
ยังไงมาดูกัน
อ่ะฮะ
คันนี้เป็น Toyota C-HR ปี สองพันสิบเก้า ซึ่งได้มาสวยมาก จริงๆ คันนี้รถไม่ทำสีเนี่ย มันโดยรถสันฐานที่ได้มาเลย คันนี้มีการ wrap สติกเกอร์มาทั้งคัน wrap สติกเกอร์ใส่กันรอย
ดูจากอะไรหรือว่าเจ้าของเขาบอกเรา
เนี่ยเพิ่งเจอในคันเนี้ย แต่ตรงฝากระโปรงอันนี้ลอกไปแล้ว เพื่อความสวยงามให้รถในเงาเห็นป่ะ
อ๋อ
เนี่ยมีชั้นสติกเกอร์
นี่ไงนี่ไง ช่างภาพครับอ๋อนี่เขาแรปมาให้
wrap สติกเกอร์รอบคัน
อือฮึ
wrap ทั้งคันเลย wrap กันรอย
โอ้ดีว่ะ
พอ wrap กันรอยเงี้ยเห็นก็สบายใจเลยคือรถมันไม่เคยชนไม่เคยทำสี
อือฮึ
คือมัน wrap ผนึกจนตัว wrap เนี่ยมันบ่งบ่งบอกถึงอายุการ wrap แล้วโอเคมันอาจจะดูไม่เงาไม่วาวแล้ว
อ่าฮะ เอ้ยแต่คือรถแรปอ่ะ
รถ wrap
อันนี้คือรถแรป เฉียบ
แต่บางทีถ้าอธิบายลูกค้าไม่ออกลูกค้ามองว่ารถสีดูทำไมไม่เงาไม่ใช่นะอันที่ไม่เงามากเพราะว่ารถมัน wrap แต่มันคือแสดงถึงความเดิมเลยว่าคันนี้สวยเดิมมากๆจริงเท็จยังไงเดี๋ยวเปิดฝากระโปรงให้ดู
มา
อ่ะกุญแจ keyless go
อ่ะลืมไม่ได้ครับจับปุ๊บฝากระโปรงต้องเอานิ้วจิกก่อนเมื่อกี้อาจารย์สอนไว้ จิกเสร็จอ่ะหาที่เปิดไม่เจอฟาวเลยคนนี้
<laughs>
นี่ไง โอ้โห
นี่มันใหม่สภาพใช้คันแม่ในการโฆษณาเราใช้คำว่าสภาพป้ายแดง เนี่ยดูแผงกันความร้อนใหม่มากน็อตมันไม่ขยับ
อันนี้คือรถเออแต่อันนี้ใหม่จริงใหม่จริงห้องห้องห้องเครื่องใสจริง
ทุกอย่างใสหมด ไฟหน้าเนี่ยใสไม่เคยผ่านการขัดด้วย
อืม
คือไม่มีเส้นขนแมวของกระดาษทรายเลย เดิมหมด
แสดงว่าเจ้าของใช้น้อยป่ะอย่างเงี้ย
คันนี้รถวิ่งไม่น้อยมากให้ทายดีกว่า
แสนหนึ่งเอ้า
มาแสนหนึ่งเยอะ
เยอะเหรอ
เยอะรถนี่
แปดหมื่น
เยอะ
เฮ้ยอย่าบอกนะรถไม่ถึงห้าหมื่นห้าหมื่นได้ไหม
ไม่ไม่ถึงห้าหมื่น
เฮ้ย บ้าบอ
นี่ดู ยาง
อันนี้ยางเราเปลี่ยนให้เขาใหม่หรือว่าเขาเปลี่ยนมาให้เราแล้ว
ยางคิดว่ายางติดตัวรถเลยเพราะว่ามันเป็นยางปลายปีสิบแปดซึ่งตรงกับตรงกับมาตัวรถเลย
แต่กูก็ว่าน่าจะใช่นะรถ
แต่
มัน
ถามว่ามันก็ยังใช้ได้อยู่
มันไม่ได้ดอกมันไม่ได้ดอกคมกริบไง
ยางติดตัวรถ
เออ
ยางนี่ก็ดูได้ว่ารถวิ่งเยอะไม่แท้ไม่ไม่แท้ ถ้าเลยยางติดตัวรถเนี่ยมันบ่งบอกถึงเลขไมล์มาดูสถาน
สภาพดูไม้เลยครับดูไม้เลย นี่นะครับ สามหมื่นเหรอ
สามหมื่นสี่ใช่
โอ้ไม้น้อยมากเลยอ่ะ
ดูพวงมาลัย ใหม่มาก หัวเกียร์ จอวิทยุ ขอลุกดีกว่าให้ดูเบาะ เบาะวิ่งเยอะเนี่ยปีกจะช้ำหมด เนี่ยปีก
เกี่ยวกับอะไรรถวิ่งรถอ๋อมันนั่ง
นั่งเยอะใช้งานเยอะ
อ๋อ
เนี่ยดูเนี่ย เนี่ยปีกเบาะสวยเลย
อ๋อเป็นอย่างนี้
ดูเบาะภายใน
แต่เขาต้องรักรถมากเลยนะถ้าเขาแรป
คันนี้เขาเรียกว่าดีไซน์เหลี่ยม
เขาแรปมาขนาดนี้
ดีไซน์เหลี่ยมเพชรแผงประตูก็เป็นดีไซน์คันนี้ตัวท็อป ตัวท็อปของตัวเบนซิน
ตัวท็อปสุด
ใช่
เบาะหลัง
ไม่กิฟเนี่ยเห็นไม่ชัดเลยจะเห็นรอยสติ๊กเกอร์ wrap เพิ่งเจอในคันนี้ นานเจอทีหนึ่ง
ไม่ปกปกติคือ
ค่า wrap มันแพงแพงแพงกว่าค่าทำสีรถอีก
กำลังจะ
เคยได้ยินว่า wrap ที่สามหมื่น
กำลังจะถามว่าเออค่าแรปมันแพงกับค่าไอ้ทำสีไหม
คนต้องรัก ต้องรักรถ ต้องรักรถมากคนรสนิยมเนี่ยคือเป็นคนที่แบบว่า
อันนี้ผู้หญิงใช้แน่เลยถ้าดูจากสภาพเนี้ย
มั่นใจว่าฝีมือการขับเนี่ยคือเนียนสุดๆไม่มีการเบงไม่มีการเบียดไม่มีอะไรเลยและดูน็อตเนี่ยใหม่ทุกจุดเนี่ยดู
ขอเดาว่าเป็นผู้หญิงใช้ได้ไหม แล้วเขาเปลี่ยนไปใช้คันอื่นอย่างนี้ป่ะมีป่ะ
รถชื่อ
โอ้นี่ครับดูครับนี่ อันนี้คืออะไรขอความรู้หน่อยอันนี้โง่จริงๆไม่รู้จริง
ตัวเติมปะปะยางน่าจะเป็นตัวปะยาง
อ๋อ
ไม่ก็เติมลมยาง เป็นแรงดันด้วยเติม
อ๋อลมยาง
ตัวปะตัวปะ อันนี้ปั๊มลมไฟฟ้า
โอ้รุ่นนี้มีปั๊มไฟฟ้าด้วย
เครื่องมือประจำรถ
โอ้นี่ไม่เคยไม่เคยแกะเลย ปั๊มลมไฟฟ้าแม่แรงอยู่ครบ
เหมือนไม่เคยแกะเลยหนืดหนืดเลยเนี่ย
อืม โอ้ไม่จัด อย่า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 ไปแกะเลยถ้าไม่เคยแกะ
ปล่อยมันไว้
เออ ปล่อยให้ความเดิมมันครอบงำอย่างเงี้ยดีแล้ว
นี่ตอน ประตูเปิดดีไซน์สวยใหม่ทุกจุด
สวย
มาดูเพจ
เพจ อ่ะเพจ